อืม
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 สวัสดีจ้า
มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้มากินตำ
ตำตำบักฮุง
ตำหยังนี่ลูก ใส่หยังจ้า
เส้น
อันนี้คือหยังนี่
ปลาหมึก
เออใส่ปลาหมึกจ้ามาแซ่บๆนำกันน้องเป็นน้องหน่อยมากินนำกันกับแม่มา มากินตรงนี้ได้บ่ ของน้องเป็นน้องหน่อยกับมีคือกันจ้าน้องเป็นน้องหน่อยขยับเข้ามาจ้าโอเคบ่ แซ่บๆนำกันจ้า ขออนุญาตคำแรกแหกหมานอุ้ย แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม
แม่
อืม ผักหยัง อันนี้ผักหยังค่ะ ตำเหลาด้วยจ้ะ ตำเหลาไม่ใส่เส้นอะไรสักอย่างเลย ผักขา อืม
ลูกหมู
อืม
ลูกหมู
อืม
ปลาหมึก หนูหมดแล้วนะแม่ไม่หมด ไว้มันเสียเด้
อืม
มันเสีย
ป๊าดบ่ได้ใส่เส้นกระปุ่นมาหยุ่มกับผักขา
นี่ตัว
อืม
แม่พีช
ไหน
อ่าน้องพีช
ป๊าด โหระพาพี่น้อง ปลูกเองอีหยาบดปลูก เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปด้วยพี่น้อง ไปเลาะ อืม ค่ะ อืม
แม่ตรงไหนอ่ะ
คลิปนี้ยาวค่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บหลายตำปลาหมึกหนึ่งกิโลจุกๆจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ย แซ่บเพราะยังมือขี้ดิม อย่าหันมาเจ้าตอนนี้มันขึ้นมากินน้ำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ะเมื่อนี้สาวปากับเขาลาไปก่อนนะจ๊ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า สวัสดีจ้า